สีชมพูเนี่ยมาจากการป่นควายซึ่งการมีสีอะครับพระอิศวรเนี่ยอยากสร้างเทพขึ้นมาทั้งหมด เจ็ด องค์ ท่านก็เลยเอาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายแหล่เนี่ยมาห่มด้วยผ้าสีต่างๆบดให้เป็นผงพรมด้วยน้ำอมฤตเรามาเริ่มจากสีแดงกันก่อน มาจากการป่นสิงโต หก ตัวด้วยกัน ที่จะส่องแสงให้กับโลกใบนี้ สีแห่งความเป็นผู้นำก็เลยเป็นตัวแทนของวันอาทิตย์นั่นเอง
อาทิตย์
สีเหลืองเนี่ยมาจากการป่นนางฟ้าทั้งหมด สิบห้า องค์ ให้กลายเป็นพระจันทร์ที่แบบเป็นตัวแทนของความสงบ จึงเป็นสีแห่งความอ่อนโยนตัวแทนของวันจันทร์นั่นเอง สีชมพูเนี่ยมาจากการป่นควายทั้งหมดแปด
อา
ตัว ก็เป็นตัวแทนของวันอังคารหรือพระอังคารนั่นเองที่ขยันอดทนมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายสีเขียวเนี่ยมาจากการป่นช้างทั้งหมด
อืม เออ
สิบเจ็ด เชือกให้กลายเป็นพระพุทธที่จะให้ความรู้สติปัญญาเป็นตัวแทนของวันพุธนั่นเองสีส้มนะครับที่เป็นตัวแทนของวันพฤหัสหรือพระพฤหัสเนี่ยอ่ะลองทายกันดูว่าป่นอะไร
พุธ โอ ดินหรือเปล่า?
สิ่งมีชีวิตเฉลยคือเอาฤาษีสิบเก้าตนมาป่นเป็นตัวแทนของความเจริญความเป็นผู้รู้ความเป็นพระธรรมให้นึกถึงสีจีวรแล้วกันสีฟ้านะครับมาจากการป่นวัวทั้งหมด
เออ
ยี่สิบเอ็ด ตัวด้วยกันกลายเป็นพระศุกร์นั่นเองหรือวันศุกร์ของเรานะครับเป็นตัวแทนของการมอบความรักการดูแลเอาใจใส่สีม่วงหรือดำเนี่ยป่นเสือทั้งหมดสิบตัวให้กลายเป็นพระเสาร์หรือวันเสาร์ของเรานั่นแหละเป็นเหมือนการปกป้องคุ้มครองดูแลแบกรับอะไรหลายๆอย่างไว้เพื่อคนอื่นดวงจีนน่ะเราจะไม่ได้ใช้สีประจำวันเป็นสีมงคลกันจะมีสีที่เป็นประจำตัวอยู่แล้วถ้าอยากรู้ว่าสีของตัวเองคืออะไรไปเช็คดูที่วาสนาได้เลย
เออ